รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพชรรามาทุกคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาตามหาคนคนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเขามีวิธีการคิดนะครับและมีความสำเร็จส่งต่อให้กับคนทางบ้านมากมายแต่เคยมาเป็นแขกรับเชิญของเราแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพิสูจน์กับผมว่าสิ่งที่เขาพูดอยู่เขาทำได้จริงหรือเปล่าและเราอยู่ตรงนี้ครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ใหม่เอี่ยมอ่องของเขาเลยครับ และแล้วเราก็ถึงเวลาที่จะพร้อมพิสูจน์นะครับกับแขกรับเชิญเมื่อประมาณสัก1 ปีที่ผ่านมาที่มาคุยในรายการว่าโอ้โหจะมีโครงการนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับและฝันของเขาจะเป็นจริงหรือไม่วันนี้นะฮะมาดูถึงที่เลยนะครับถึงบริษัทอินดีมเลยนะครับต้องสวัสดีแขกรับเชิญก่อนนะครับคุณโอมครับสวัสดีครับและคุณยศนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณยศนี่นะครับนี่เปิดมากี่ปีแล้วฮะออฟฟิศนี้คุณโอม
ประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่าแล้วครั้งที่แล้วที่ไปในรายการที่อยู่ในสตูดิโอนั้นประมาณสัก
ประมาณปีหนึ่งได้นะฮะ
ปีหนึ่ง
ครับ
นะฮะ1 ปีที่ผ่านมานะอินดีมนี่ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายขนาดไหน
เปลี่ยนแปลงก็ในแง่ของความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับพี่ณวัฒน์ครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับสมาชิกที่มากขึ้นจำนวนมากเลย
ครับ แล้วมีมือปืนมาด้วยเหรอฮะนี่เป็น <laughs> อันนี้เป็นอะไรฮะแต่ก่อนไม่เคยเห็นแบบนี้ไม่มีมานะฮะ อันนี้เป็นคนหนึ่งที่เราจะร่วมพิสูจน์กัน
ครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับผมยศครับ
นะฮะ
ยศคำเดียวสั้นๆเลยฮะ
นะฮะ
ครับก็
ได้ข่าวว่าเป็นมือขวาเลยฮะคุณโอม
เป็นสมาชิกที่มีผลลัพธ์มากที่สุดณตอนนี้ครับ
โอ้โห มาร่วมกับอินดีมนานหรือยังฮะ
ก็ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยฮะ15 เดือนแล้วฮะ
15 เดือน
ใช่ก็ตั้งแต่ที่คุณโอมเริ่มต้นอินดีมเลยผมก็ได้มีโอกาสรู้จักแล้วก็เข้ามาทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยฮะ
อือฮึ ครับผมนะฮะ15
ครับ
เดือนพูดตรงๆนะบางทีเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในสังคมมันมีหลากหลายรูปแบบถูกไหมฮะคนทำจริงก็เยอะคนทำไม่จริงก็เยอะต้องบอกถามคุณโอมนิดนึงอย่างอินดีมเนี่ยที่เราเห็นเราพูดกันอยู่จนมีผลผลิตที่ดีเนี่ย
ใช่
product เราจริงๆคืออะไรบ้าง
Product จริงๆของเราจะเป็น2หมวดครับเป็นหมวดสกินแคร์ก็คือเป็นตัวครีมนี่แหละครับพูดง่ายๆครับแล้วก็อีกหมวดหนึ่งก็คือเป็นหมวดของอาหารเสริม
ครับ
นะครับหลักๆก็จะมีอย่างนี้
นี่ ก็คือ product เราเองเราต้องมี product ของเรา
ครับ
นะฮะแล้วเราก็มี product ของถ้าอันไหนดีเราก็เอามาแจมมาขายด้วย
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถ้าพูดถึง1ปีหรือประมาณ15เดือนที่ผ่านมาเนี่ย product กี่ประเภทที่ผ่านอินดีมมาแล้ว
Product กี่ประเภทใช่ไหมฮะ
ฮะสมมุติถ้า eye cream เรานับเป็น1ประเภท day cream เรานับเป็น1ประเภทมี product อยู่ในอาณาจักรของอินดีมคุณโอมเนี่ยกี่ประเภท
ถ้าเป็นของเราเองประมาณ10กว่าตัว
10กว่าตัว
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นของ partner ที่เป็นพี่ๆเพื่อนๆมาฝากเราเนี่ยทำตลาดให้ก็จะมี หลากหลายเลยครับมีเป็นหลักหลายร้อยตัวเลยตอนนี้ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องการตลาดต่อนะฮะเพราะว่าคนนี้เขาเป็นคนคิดอะไรนะ Social Enterprise
ครับ
ถ้าแปลเป็นไทยสั้นๆคือ
สั้นๆคือธุรกิจประเภทที่เราแบ่งปันกำไรของเราคืนสู่สังคมในรูปแบบหนึ่ง
เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องการตลาดกันนะฮะคุยคนขายดีกว่าเขาบอกเขามี
ครับ
product มากมายก่ายกอง product ตัวที่ทำให้คุณปลดหนี้ได้คืออะไรครับ
อันดับหนึ่งเลยฮะก็คือตัวสกินแคร์เป็นตัว night cream
Product มันมีส่วนสำคัญมากน้อยขนาดไหนต่อการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการขาย
ผมว่าจริงๆมันเป็นเนื้อหาหลักเลยนะฮะ
ครับ
คือ สุดท้ายแล้วทุกธุรกิจเนี่ย มันก็จะต้องใช้เงินแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนมันก็ต้องแลกเปลี่ยนกับความเสี่ยงแต่ว่าอย่างในอินดีมเนี่ยคุณได้สินค้าที่มันแจ๋วที่มัน
ครับ
work ที่มัน wow ฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับของที่เราซื้อไป
นะฮะ
ฮะแล้วคนตัดสินใจซื้อง่ายพอเป็นเรื่องความงามยิ่ง เฮ้ยถ้ามันได้ผลจริงอะพี่ณวัฒน์มันง่ายเลย
ในฐานะคุณเป็นคนที่มาต้นๆเฉพาะไอ้ตัว
ครับ
เด night cream ของคุณ
night cream ฮะ
ผ่านการขายคุณไปกี่กระปุก
เดาๆเอานะก็น่าจะประมาณ
ครับ
50,000 กระปุกครับ
โอ้โห เยอะจังนะ
ก็สมาชิกเรามีอยู่ประมาณ 60,000 กว่าคนครับ
60,000 กว่าคน
ฮะ
นั่นจึงเป็นที่มาของการประสบความสำเร็จ
ครับ
ถามต่ออีกนิดนึงได้ไหมแล้วค่อยคุยกับคุณ ขายของอ่ะมันก็ยากระดับหนึ่ง
ฮะ
การบริหารมนุษย์มากมายก่ายกองมันแสนจะยากเนี่ยมนุษย์อยู่ตรงนี้ยากไหมถามจริง
โอ้โห เอาจริงๆเลยนะผมว่าตั้งแต่ทำงานมานะฮะ
ครับ
ยากที่สุดก็คือการบริหารความคาดหวังของพี่ๆน้องๆเนี่ยแหละแต่ละคนมีความคาดหวังที่จะเข้ามาแต่จุดเริ่มต้นของทุกคนไม่ต่างกัน
ครับ
คือต้องเข้ามาเรียนรู้ศึกษาระบบแล้วก็ออกไปทำงาน ครับ
นะฮะก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกท่านด้วยนะที่มาในวันนี้นะฮะสวัสดีคุณ เอ้ารวยรวยรวย <laughs> ความคาดหวังไม่เท่ากัน
ใช่ฮะ
อย่างของคุณยศนี่ตอนแรกคาดหวังก็คือต้องการอ้าวมีหนี้มีสินนิดนึง
ใช่ ปลดหนี้
นอกจากคนขายนอกจากความรู้นอกจาก Product แล้วยังมีอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับในการที่ทำให้คนทำอาชีพนี้แล้วประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น
ฮะ ครับคือจริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยมีแรงผลักดันของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เรามองเห็นแรงบันดาลใจของเพื่อนสู่เพื่อนกันเนี่ยครับว่าชีวิตเราจะดีขึ้นได้ไม่ใช่แค่ตัวเราแต่งานนี้เนี่ย เราทำนะแต่มีโอกาสดีขึ้นได้ทั้งตระกูล
อืม
การเรียนรู้ของเราตอนนี้การศึกษาเรื่องสินค้าเรื่องระบบโบนัสเรื่องของบริษัทเรื่องของต่างๆนานา
ครับ
เราอาจจะเหนื่อยในรุ่นเราแต่ปรากฏว่าเราฝากฝังตระกูลของเราไว้ที่อินดีมได้
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นความคาดหวังที่แต่ละคนมารวมตัวกันฮะ
ทุกอย่างการทำงานมัน มีรอยยิ้มแล้วมันก็มีน้ำตามันมีความสำเร็จแล้วมันก็มีปัญหาถามในฐานะเป็นผู้นำคุณอมปัญหาของธุรกิจ basic ที่เราเห็นบ่อยๆคืออะไร
ปัญหาโอ้โหถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับทางบริษัทที่เจอก็เป็นทั่วไปเลยครับอย่างเช่นสินค้า
ฮะ
เราจะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็เลย เริ่มต้นจากการที่ว่าเราต้องเป็นเจ้าของโรงงานเอง
อ๋อ
เนื่องจากว่าผมเคยมีประสบการณ์ที่ว่าถ้าเรา
ให้โรงงานเขาทำ
ใช่ครับแล้วก็มีสูตรของเราออกไปในแบรนด์อื่นๆรวมถึงการผลิตที่อาจจะควบคุมไม่ได้
ครับ ครับ
ครับเราก็เลยต้องมีการที่ว่าเราเริ่มต้นจากการที่เราเป็นเจ้าของโรงงานเองซะเลย
นะฮะ
นะครับการบริหารหลังบ้านอีกเหมือนกันอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ใช้เงินเยอะนะฮะ
ครับ
<laughs> เอาแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราต้องการความปลอดภัย
ครับ
แล้วปัญหาทางด้านการวางแผนการตลาดล่ะครับอย่างเช่นก่อนวางแผนการตลาดหลายคนพูดอยู่เสมอว่าประเทศไทยเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะโดยส่วนตัวผมก็ยอมรับว่าไม่ดีแต่ผมอยากจะถามทั้งสองท่านเอาคุณโอมก่อนความรู้สึกเป็นยังไง
ความรู้สึกของผมเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่ยังไม่สู้ดีนักตอนนี้นะฮะผมมองว่าเป็นโอกาสครับ
ครับ
เพราะว่าในธุรกิจประเภทที่เราทำกันอยู่เนี่ยเป็นธุรกิจที่ให้โอกาส
ครับ
กับคนทั่วไปอาจจะเป็นคนที่มีหนี้คนที่มองหารายได้เพิ่มเติม
ครับ ครับ
นะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คนอาจจะมองหาทางเลือกอื่นๆ
ครับ
ผมเลยมองว่าเศรษฐกิจดีเราก็ไปกับเขาได้
ครับ
เศรษฐกิจไม่ดีเราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้ครับ
ความเห็นคุณยศครับถ้าทางคนนี้จะไม่กลัวเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะ <coughs> เพราะว่ากลัวอย่างเดียวคือเงินไม่รู้จะเอาไปใช้ที่ไหนฮะ
คือต้องเรียนอย่างนี้มันด้วยความที่เราศึกษาในเนื้อหาธุรกิจแล้วก็มีการส่งต่อให้กับพี่ๆน้องๆของเราตลอด
ครับ ครับ
มันก็จะมีแนวความคิดเข้ามาหาเราเยอะครับอย่างมันจะมีคำพูดของเศรษฐีอยู่ท่านหนึ่งที่บอกว่า ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาให้คนหมู่มากได้
ครับ
เราจะร่ำรวย
ฮะ
ครับแล้วตอนนี้ มันชัดมากว่าปัญหาของคนหมู่มากเอาเฉพาะในประเทศไทยก่อน
ครับ ฮะ
มันคืออะไรบ้าง
ครับ
ต้องการรายได้เสริมเพราะว่ารายได้หลักมันไม่เพียงพอ
ครับ
เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็เคลียร์ไม่ได้กลายเป็นหนี้สินเน่าๆครับแสดงว่า2ปัญหานี้ทุกคนเจออยู่
ฮะ ครับ
ครับมีแค่คนกลุ่มน้อยที่ไม่เจอ งั้นถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่อย่างผมเลือกอินดีมเนี่ย
ครับ
ผมเลือกว่าเฮ้ย ตัว concept ของบริษัทก็คือแก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยตรง
ครับ
คนเป็นหนี้นะเรายินดีต้อนรับเรารู้นะว่าคุณน่ะเดือดร้อนเรารู้นะว่าคุณอยู่ในภาวะที่แบบมันกำลังแย่
ฮะ
แต่เรายินดีต้อนรับนะ
ครับ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยช่วยคุณได้
ครับ
ช่วยปลดหนี้ <coughs> ช่วยหารายได้เสริม ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้มองว่าเป็นโอกาสดีนะพี่ณวัฒน์
แต่
แต่มองว่าเป็นโอกาสดี ยังไงอะคือมันตรงไปตรงมาสุดๆแล้วฮะ
พูดง่ายๆมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ฮะ
ซึ่งไม่มีเงื่อนไขเยอะ
ไม่ใช่ไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไขเยอะแต่เงื่อนไขที่สำคัญที่สุด คุณโอมว่าเงื่อนไขอะไร
ใจครับ
ใจ
ครับต้องสู้ต้องรู้ตัวเองแล้วก็เรารับรู้ปัญหาของตัวเองแล้วไม่เอาปัญหาเนี่ยกลับไป คิดมากอ่ะ
ครับ
พอปัญหากลับไปคิดมากปุ๊บเดี๋ยวชีวิตมันก็ จะมีแต่เรื่องลบๆนะครับคนที่นี่ก็จะ
คือมันไม่ง่ายจริงๆนะ
ใช่
ฮะมันไม่ง่ายจริงๆ
<laughs> ตอนนี้ 6กี่คนนะฮะทั้งหมดสมาชิก
60,000 กว่าคนครับ
60,000 กว่าคนแสดงว่าเติบโตเร็วมากขายของเอฉันจะกลัวแล้วเดี๋ยวเจ๊นั่นก็หายเดี๋ยวเจ๊นี่ก็หายตกลงถ้าเราทำธุรกิจแบบนี้ คุณโอมต้องให้ความรู้คนทางบ้านแล้วล่ะเรามีวิธีดูว่ามันใช่หรือมันตัวจริงหรือมันปลอดภัยด้วยวิธีการศึกษาข้อมูลจากไหน
ครับอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับก็คืออย่างแรกต้องมีใบอนุญาต ครับ การทำธุรกิจประเภทเครือข่ายแบบนี้
ครับ
จะต้องผ่าน ได้รับการรองรับจาก ทางสคบ
ครับผม
นะครับเขาจะต้องอนุญาตให้เราประกอบกิจการอย่างแรกอย่างที่สองสินค้าก็ต้องมีอย.ครับเอาง่ายๆเลยนะครับเช็คง่ายๆอย่างแรกเลย
ครับผม
2อย่างแรกครับสินค้าก็ต้องผ่านกระบวนการที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
ครับ
นะครับส่วนเรื่องใช้แล้วเห็นผลจริงไม่จริงอันนี้จะเป็นเรื่องของการตลาดถูกไหมฮะ
แต่ที่อินเดียมีความโดดเด่นก็คือมีการประกาศอยู่เสมอว่า ใช้วิธีการ Social Enterprise
ครับ
นะฮะ เป็นยังไงบ้างโครงการนี้
เรียกว่าได้ผลดีมากครับเพราะว่าเนื่องจากว่า
ฮะ
เราเนี่ยในสินค้าทุกตัวของเราเนี่ยจะมี การเชื่อมโยงกันระหว่างโรงงานแล้วก็ไปถึงก่อนจากโรงงานก็คือเป็นวัตถุดิบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในสินค้าแต่ละตัวเราก็จะมีเกษตรกรที่ปลูกวัตถุดิบบางอย่างให้กับเรา
อ่าฮะ
ในปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีหลากหลายมากครับเช่นในเกษตรกรที่แม่ฮ่องสอน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางเชียงรายนะครับแล้วเราก็จะมีการต่อยอดไปถึงนักวิจัยตอนนี้ด้วยที่
ที่บอกแม่ฮ่องสอนกับเชียงรายนี่คืออะไรรู้ไหม
เป็นข้าวครับ
เป็นข้าวนะฮะเพราะว่าคุณโอมก็เคยเล่าให้ฟังเขาจะนึกถึงการที่จะช่วยเกษตรกรได้ขาย Product ออกมา
ครับ
ได้มีราคาเชิญครับต่อฮะ
ใช่ครับ ก็นอกเหนือจากเกษตรกรแล้วเนี่ยเราต่อยอดไปที่นักวิจัยของคนไทยด้วยเนื่องจากว่าเราทราบเราคือตัวของพวกเราเนี่ยทราบกันมาว่านักวิจัย
ครับ
ไทยเนี่ยมีความคิดมีงานวิจัยดีเยอะมากแต่ไม่มีใครไปต่อยอดเราก็เลยไปต่อยอดครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าโรงงานอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
เราจะไปก่อนที่ของมันจะเข้าโรงงานนั่นคือการที่เรียกว่า
ใช่
Social Enterprise
ครับ
คืนให้กับสังคมตอนนี้ทำไปกี่โปรเจกต์กี่ตัวแล้วครับที่ได้รู้สึกได้ช่วยคนในอาชีพอื่นๆไปนอกจากว่าเชียงราย
ก็มีทั้งหมด 4-5 โปรเจกต์นะครับอย่างตัวแม่ฮ่องสอนเชียงรายแล้วก็มีนักวิจัยอีก2กลุ่ม2 มหาลัยนะครับรวมถึง
ครับ ครับ ฮะ
เรานอกเหนือจากสินค้า
ครับ
เราก็มีการนำเอารายได้ของเราบางส่วนกำไรของเราบางส่วนเนี่ยไปสนับสนุนทางคนที่พิการด้วย
ครับ
อย่างเช่นก็คือว่าเขาทำสินค้าอะไรออกมาเราสินค้าเขามาขายนะครับหรือว่าตามงานต่างๆที่เราจัดกันในกลุ่มของพวกเราเราก็จะสนับสนุนสินค้าของเขาซื้อมาเพื่อให้พี่ๆสมาชิกบริโภคหรือมาขายต่อหรือมาทำอะไรต่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ เหมือนกับเป็น community
ถูกต้องครับ
ที่สามารถไหลเวียนของบางอย่างให้มันเข้ามาอยู่ในเหมือนกับ community ของเราแล้วสามารถจะผลักออกไปได้
ครับ
นั่นคือคำว่า social enterprise
ครับ
นะครับอย่างนี้เราจะต้องเปลี่ยน Product ไปตลอดเวลาไหมในอนาคต
ถ้าเกิดในตัวของ Product เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับก็จะมีการพัฒนาสูตรในสินค้าเดิมๆของเรา
ครับ
เรียกว่าแทบจะทุกตัวแล้วก็รวมถึงสินค้าใหม่ๆแต่ว่าในสิ่งที่จะมีขึ้นมาก็คือว่าเราจะจัดเป็นตัว
ครับ
e-marketplace เป็น community mall ในเว็บไซต์ของเรา
ครับ ฮะ
ครับเพื่อรวบรวมสินค้าแบบนี้ครับทั้ง OTOP เอ่ยทั้งสินค้าของพี่ๆที่ไม่มีโอกาสได้นำเสนอกับคนมากนัก
ครับ
หรือไม่มีโอกาสได้มีคนทำการตลาดดีๆไปช่วยเขา
ครับ
สินค้าของเราเอง
ฮะ
สินค้าของพี่น้องของเรา connection ของเราที่มีทั้งหมด
ครับ
อย่างเงี้ยครับเรารวบรวมมาในเว็บไซต์นี้นะครับรวมถึงว่ามันจะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมสิ่งที่หลายคนใช้บริการอยู่แล้วอาจจะไปรวบรวมเว็บไซต์ที่เขาซื้อของในเว็บนี้อยู่แล้วเราก็รวมทุกอย่างเอาเรียกว่าเป็นเว็บที่รวมทุกอย่างมาหมดทำให้แต่ละคนเนี่ย
ครับ ฮะ
แค่เปลี่ยนที่ซื้อครับ
ครับ
ในเว็บปกติเข้าเว็บนี้มาซื้อผ่านเราปกติแล้วซื้อผ่านเว็บนี้อาจจะไม่ได้ cashback ไม่ได้เงินกลับคืน
ครับ
แต่อันเนี้ยซื้อผ่านเราอาจจะได้เป็น cashback หรือเป็นเงินคืนกลับไปในราคาเท่ากัน
นะฮะพยายามจะสอดแทรกอะไรที่มันได้มากกว่าสักนิดหนึ่ง
ถูกต้องฮะ
มันก็เป็นเสน่ห์ถามจริงๆร้อยพ่อพันแม่คนมันเยอะแยะ สิ่งหนึ่งนะไม่รู้ว่าผมรู้สึกได้ว่านะฮะแล้วผมก็อยู่ในวงการบันเทิงมานานผมจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่ ผู้บริหารหรือเจ้าของแบรนด์ที่จะต้องฝ่าฟันเอาชนะให้ได้ก็คือการปรับทัศนคติของคนที่มาร่วมงานด้วยอันเนี้ยยากมากระดับไหนถามเจ้าของก่อน
ผมว่าก็เป็นโจทย์ที่ยากแต่ว่าเผอิญว่าทางผมกับพี่ยศเนี่ย เราอยู่ในอุตสาหกรรมแบบนี้มานาน
ครับ
เราก็เลยเรียนรู้ที่จะ ทำความเข้าใจครับ
ครับ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีรูปแบบของการปรับทัศนคติเราก็จะเจอหลากหลายครับหลากหลาย mindset หลากหลายแบบซึ่งเราก็จะมีระบบการพัฒนาคนที่จะเข้ามาเอาคนเข้าไปในใส่ไว้เหมือนโรงงานผลิตสับปะรดเลยครับพี่ณวัฒน์ฮะคนแบบไม่ว่าจะเป็นสับปะรดรูปแบบไหนก็ตามเรา
จะลูกเบี้ยวลูกเอียงลูกใหญ่ลูกเล็ก
ใช่ครับ ครับเอาเข้าไปในตัวโรงงานสับปะรดเนี้ยออกมาจะเป็นสับปะรดกระป๋องเหมือนกันหมดเลย อย่างเงี้ยครับ
พูดง่ายๆเอาไปแปรรูปซะ
ถูกต้องฮะ
นะฮะถ้าคิดต่างก็แปรรูปให้มันคิดคล้ายๆกันไปก่อน
ใช่ครับ
ถามจริงๆถามตอบแค่ว่ายากหรือง่ายจริงๆแล้วยากหรือง่าย
ยากครับแต่เราทำได้แล้ว
อ่ะ ต้องยอมรับถูกไหมล่ะอ่ะไอเราถามว่ายากไหมยากโอเคทำได้มันก็คือความสามารถแต่นี่คือปัญหาคลาสสิกนะฮะ ดู น้องๆทั้งหมดพี่ๆทั้งหมดกี่คนถ้าอยู่ในโอวาทเรา
ครับ โอ้โหก็แทบทั้งหมดฮะ
ก็แทบทั้งหมด
ใช่ก็จะแบ่งเขาไปแต่ละทีมก็จะมีการดูแลต่อเนื่องกันครับแต่สุดท้ายเราก็คือเราก็ลงไปช่วยดูทุกคน
นะยากไหมสำหรับการจะเอาสับปะรดหลากหลายหลากรูปแบบออกมาเป็นกระป๋องเดียวกันได้
ยากนะยากยากมากด้วยครับพี่ณวัฒน์
เอาเราต้องพูดความจริงถูกไหม
ยากมาก
อย่ามาบอกโลกสวย
ยากมาก
ยากก็คือยาก
มันคือคนเราพอเริ่มต้นทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งอาจจะมาด้วยแรงแบบ
อ่ะ
เต็มที่เลย
ครับ
มีความสุขมากฉันจะได้ปลดหนี้แล้วฉันจะทำเต็มที่เต็มที่ผ่านไป2 เดือน
เป็นไง
ไปที่อื่นก่อนนะ <laughs> ฮะก็
<laughs> แบตหมดบ้าง
ครับ
หนีบ้าง
ก็มีครับมีเป็นปกติแต่ก็เช่นเดียวกันครับว่าคือเส้นทางแห่งความสำเร็จเนี่ยจริงๆเอาจริงๆเลยมันรู้อยู่แก่ใจแหละว่าต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จบ้าง เราก็มีหน้าที่เพียงแค่ช่วยชี้ทางแล้วก็ พยุงประคองกันไป
อย่าเลี้ยวผิดข้าง
ให้ เขาประสบความสำเร็จครับก็พยายามจะพยุงกันไป
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด คุณสมบัติของคนที่จะไม่ประสบความสำเร็จถ้าพูดให้เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านลองเช็คตัวเองสิฉันมีไหมคุณสมบัติของคนที่มักไม่ประสบความสำเร็จสเปะสปะล่ำไปมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างผ่านมือนักขายอาชีพ
ฮะ อันดับแรกสุดเลยคือเขาลืมเป้าหมายในวันที่เขาเข้ามาครับ
อ๋อวันนี้ฉันอยากปลดหนี้
วันนี้ฮอตมากอยากปลดหนี้อยากมากอยากมาก
อยากมาก ทุก สมองมาพรั่งพรู
โอ้โหอะไรสั่งมาเดี๋ยวกูทำเดี๋ยวทำทุกอย่างฮะ
ทำหมด ให้ทำอะไรทำหมด
ทำหมดทุกอย่าง
ผ่านไป1 เดือน
ครับลืมว่าตัวเองเข้ามาทำไม
<laughs>
นี่กูมาอยู่ทำไมตรงนี้
ลืมไปแล้วว่าเรามาเพื่อเป้าหมาย
ลืมไปแล้ว ใช่ครับ
อ่ะ
ไปนั่งโฟกัสปัญหา
เอา
โอ้ยตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีไม่รู้จะไปบอกให้ใครฟังโน่นนั่นนี่ลืมไปหมดเลยว่าตัวเองเข้ามาทำไม
จะเข้ามาขายของหรือจะเข้ามานั่งดูของ
ครับพอ
<laughs> ซื้อไปแล้วนั่งดูเอง
อันนี้ก็เลยกลายเป็นเหตุผลหลักๆของคนที่ไม่ว่าจะเป็นกิจการไหนนะผมคิดอย่างนี้นะ
ทุกอย่างนะทุกอย่าง
ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลืมว่า
เป้าหมาย
เราเข้ามาทำไม เหมือนกับว่าทำไมเราถึงชอบผู้หญิงคนนี้จนอยากจะแต่งงานด้วย
อ่ะ
อยู่กันไป10 ปีโอ้ยมันไม่ดีมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ แล้วทำไมไม่นึกถึงวันแรกที่อยากได้เขาล่ะ ฮะ
นะอันนี้คือปัญหาที่ทุกคนมักจะเกิดขึ้นแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ส่วนใหญ่ของคนล้มเหลวจะอยู่ในแง่มุมประมาณนี้เป็นจุดเริ่มต้น
นะฮะ
หลังจากนั้นปั๊บพอเริ่มหลุดจากเป้าหมายพอเริ่มหลงลืมความต้องการคราวนี้ก็จะเริ่มเลอะเทอะฮะเริ่มไหลไปเรื่อยเริ่ม
<laughs> เริ่ม
ตรงนั้นก็น่าจะดีนะตรงนี้ก็น่าจะได้ไม่ทำก็ได้วันนี้พักหน่อยนึงครับเป็น
เริ่มเลื่อยเปื่อยแล้ว
สุดท้ายเป็นหนี้เหมือนเดิมก็ดีเหมือนกันนะ ฮะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวอีกสักปีนึงค่อยคิดใหม่
ก็มี แล้วก็อยากจะปลดหนี้เดือดร้อนฉันไม่น่าจะ
ก็วนกลับไปลูปเดิมอีกอ่ะ
ครับ ใช่
มีอะไรเสริมไหมครับคุณโอมเพราะว่านี่คือปัญหามีอะไรจะเพิ่มเติมไหมว่าทำยังไงให้คนเหล่านี้เปลี่ยนตัวเองได้บ้าง
เปลี่ยนตัวเองใช่ไหมครับ
นะฮะ
ก็สนับสนุนคำตอบพี่ยศเลยฮะก็คือว่า
ครับ
ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองเราก็ต้องกลับไปดูเป้าหมายชีวิตเราก่อนว่าเราต้องการอะไรนะครับเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
มันการเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันเหมือนกันว่าเหมือนมีคำพูดหนึ่ง ผมชอบมากถ้าเราไม่คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆอย่าหวังอย่าคาดหวังกับผลลัพธ์ใหม่ๆครับ
ครับ ถ้าใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ครับ
ก็เป็นหนี้เท่าเดิม
ครับ
หรือเผลอๆมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีคิดกับหัวคิดซะบ้างและใช้วิธีการทำอย่างอื่นบ้าง
ใช่ครับ ครับ
นะไม่ต้องดูอะไรเราพูดตรงๆถ้าคุณอยากเจริญเหมือนใครคุณดูคนที่เขาอยู่ข้างหน้าแล้วคุณก็เดินตามเขาให้ทันจบนะฮะแต่ถ้าคุณเดินออกนอกทางผีหลอกก็เรื่องของคุณนะ <laughs> เราก็ตัวใครตัวมันนะฮะภูมิใจไหมกับตัวเอง15 เดือนนะ
ครับ
15 เดือนที่เริ่มต้นเพราะสมัยก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะและตอนนี้ก็มีอาณาจักรของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย
ครับภูมิใจมากครับแต่ นอกเหนือจากความภูมิใจในตัวเองผมภูมิใจกับพี่ๆสมาชิก
ฮะ
หลากหลายคนมากๆนะครับที่เข้ามาแล้ว
ฮะ
เป็นแรงสนับสนุนให้บริษัทเกิดจนเป็นอินดีมนะทุกวันนี้
อินดีมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแหละ15 เดือนนี่ก็เพิ่งขึ้นปีใหม่มาหยกๆในปี 2020 เนี่ย
ครับ
วางเป้าหมายของอินดีมไว้ยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับปีนี้นะครับปี 2020 ทางบริษัทอินดีมเราตั้งเป้าร่วมกันกับสมาชิกอีก 60,000 ท่าน
ครับ
นะครับก็คือเราอยากจะไปแตะที่ยอดขาย 1,000 ล้าน
โอ้สุดยอด ปีที่ผ่านมาถามยอดได้ใช่ไหมปีที่ผ่านมา19นี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ200กว่าครับ
200 กว่าล้านก็ถือว่าเยอะนะ
ครับ
เยอะกับบริษัทถ้าพูดตรงๆบริษัทใหม่ถูกไหมล่ะเปิดมาแล้วเพียงแค่15
ใช่
เดือนนะฮะปาไป 200-300 ล้านได้ก็เก่ง
ครับ
นะครับก็เป้าหมายอยู่ที่ 1,000ล้านบาท
ครับ ครับผม
นะฮะจะมีอะไรมาขับเคลื่อนเพิ่มเติมไหมครับและอยากมีสมาชิกในปี 2020 นี้เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดกี่คนครับตอนนี้เรามีอยู่ 60,000
ครับก็ในส่วนของเครื่องมือที่จะมาสนับสนุนพี่ๆของครอบครัวอินดีมเนี่ยนะฮะอย่างแรกก็อย่างที่ผมเรียนไปก็คือว่าเป็นตัวของเว็บไซต์ตัว e-marketplace นะครับตัว affiliate ที่จะทำให้พี่ๆสามารถทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ ทั้งสมาชิกของเราเองและคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยเขาสามารถที่จะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตหรือการบริโภคของเขาเลยนะครับเขาบริโภคของชิ้นเดิมสถานที่เดิมแต่เปลี่ยนแค่ว่า มาซื้อผ่านช่องทาง Channel ของอินดีมใช่ครับซื้อของอย่างเดิมแต่เปลี่ยน
ของเรา
Channel แต่มีสิทธิ์มีรายได้กลับไป
ครับ
อันนี้คืออย่างแรกที่ว่าไม่ไปแตะ พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับอย่างที่สองเราก็จะมีสินค้าออกมาเพื่อช่วยขับเคลื่อน
ครับ ครับ
ตัวพี่ๆอีกนะฮะอย่างเช่นเราก็จะมีสินค้าประเภทที่3
อือฮึ
4 5 เข้ามาเช่นอุปโภคบริโภคการทำความสะอาดอะไรพวกนี้ครับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเช่นพวกอาบน้ำแปรงฟันสระผม
ครับ ครับ
ทำความสะอาดถูบ้านซักผ้าล้างผัก
นะฮะเนี่ยคนนี้เขามั่นใจ
ครับ
คุณมีหน้าที่หาตังค์แล้วคุณมีหน้าที่ขายไหวไม่ไหวพันล้านของคุณน่ะ
ครับ ผมว่ามันเป็นจังหวะที่ดีมากๆของอินดีม
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจเรื่องของปัญหาคนหมู่มากอย่างที่ผมได้บอกไว้
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยเราผ่านอะไรกันมาเราไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นละแต่เราผ่านอะไรกันมาเยอะเราได้ระบบเรียนรู้ที่ตกผลึก
ครับ ครับ
ครับเราได้วิธีการส่งต่อที่มีประสิทธิภาพ
ครับ
เราไม่ต้องลองผิดลองถูกละว่าแบบไหนมันผิดแบบไหนมันถูกไม่ต้องมาเสียเวลา
ครับ ครับ
ตอนนี้แค่ทำให้ถูกอย่างเดียวครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งต่อความสำเร็จระบบการทำงานจะออนไลน์จะออฟไลน์จะเจอหน้ากันหรือจะออนไลน์อยู่ที่บ้าน
ครับ ครับ
ทุกอย่างจะเข้าถึงพี่ๆน้องๆเราทุกคนได้ง่ายขึ้นเยอะครับ
ก็มั่นใจว่าเป้าที่คุณโอมตั้งไว้
ครับ
นะฮะคุณยศก็จะพาคุณโอมไปถึงเป้าด้วย
ผมว่ามันไปด้วยกันอย่างเงี้ยยังไงมันก็ถึงครับคือไม่ได้แบบ ไว้วางใจจนไม่ขยันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือต่างคนต่างแบกความหวังของกันและกัน
ครับ
ครับเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายของพวกเราในจุดที่เล็กที่สุดเนี่ยคือสถาบันครอบครัวของตัวเองเนี่ยสำเร็จให้ได้
ครับ ครับในวันเริ่มต้นจำได้ไหมครับวันแรกมีสมาชิกกี่คน
ครับ
มีประมาณหลักพันคนครับ
หลักพัน
ครับ
คาดหวังจำนวน 1,000 ล้านและคาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาอยู่ในครอบครัวสิ้นปี 2020 จะมีสักกี่คนดี
ก็ตามเป้าเลยครับพันล้านก็ต้องมีประมาณ 350,000 400,000 คนผมเลยนะฮะเคล็ดลับของความสำเร็จที่แบบกระตุ้นตัวเองออกมาทำงานทุกวันคือผมจะมองหน้าลูกทุกวัน
ครับ
อย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอเห็นลูกปุ๊บผมแบบรักลูกมากเพราะนั้นแล้วแบบว่าถ้าเกิดผมเห็นหน้าลูกหรือลูกเนี่ยหรือว่าไม่เจอเขาเราดูรูปลูกเนี่ยเราจะมีแรงบันดาลใจที่จะออกไปเจอกับปัญหา
ครับ ครับ
แน่นอนครับการทำธุรกิจอินดีมหรือไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเราเจอปัญหาทุกวันใช่ไหมมันจะมีบางวันที่เรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ไหวแต่เชื่อเถอะตั้งแต่ทำอินดีมผมก็ไม่มีหลายวันที่ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากไปต่อแต่พอผมกลับไปนั่งดูรูปลูกปุ๊บผมไปต่อได้ทันที
ครับ ครับ พูดง่ายๆเราต้องมีสิ่งที่เหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องใช้ชีวิตให้มีคุณภาพที่สุดเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับคุณยศล่ะครับ
ใช่ครับ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการเป็นหนี้เนี่ยหลายๆ ครั้งมันไม่ใช่เรื่องผิด หลายๆ ครั้งเราต้องเป็นหนี้เพื่อที่จะใช้ชีวิตต่อ ครับแต่ก็เช่นเดียวกันกับในหลาย ๆ ครั้งที่เราเป็นหนี้แล้วเราแก้ไขมันไม่ได้
ครับ
ผมอยากจะบอกทุกๆคนจริงๆครับว่าการเป็นหนี้ ที่อยากจะปลดหนี้ให้ได้เนี่ยนะ มันไม่ง่ายครับมันต้องท่วมกันให้ได้
ครับ
ระหว่างหนี้กับการกระทำครับถ้าเกิด วันนี้เรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าการปลดหนี้ไม่ง่ายมันไม่ง่ายหรอกครับแต่มันทำได้
นะครับก็เป็นบทสรุปจากคนที่ประสบความสำเร็จอะเอาจริงๆนะฮะถ้าเกิดใครอยากรู้ความสำเร็จเป็นอย่างไรถ้านึกไม่ออก ไม่รู้จะอ่านอะไรก็ดูชาวบ้านเขาเอาเป็นวิธีง่ายๆ
ง่ายดี
ดูชาวบ้านเขานะฮะง่ายดีนะครับแล้วหวังว่านะฮะทุกท่านก็คงจะแบบมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นถูกไหมฮะถูกครับนะฮะวันนี้ถือว่าเราได้ความรู้จริงๆแล้วเราได้เห็นความเติบโตแล้วเราได้มาพิสูจน์แล้วว่าอินดีมในเมื่อปีที่แล้วที่เราได้เจอกันมันยังมองไม่ค่อยเห็นอะไรมากมันเริ่มรู้แล้วว่าโอเค
ครับ
social enterprise ของคุณคิดเป็นยังไง พูดตรงๆณวันนั้นยังไม่ค่อยอยากจะเข้าใจและเชื่อแต่รู้แหละว่าผู้ชายคนนี้คิดแล้วต้องทำแต่ไม่รู้ว่าผลของการกระทำมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่วันนี้ต้องยอมรับครับว่าคุณโอมนะฮะประสบความสำเร็จแล้วก็มีหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จตามและสามารถมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายได้รวมถึงอย่างตัวอย่างของคุณยศแต่ช่วงท้ายของรายการได้ข่าวว่าที่นี่ก็เป็นศูนย์ในการเรียกว่าอบรม
ครับ
ให้ความรู้ถือเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญในการทำสับปะรดลูกไม่เท่ากันให้มันเท่ากันแล้วจะได้ยัดใส่กระป๋องได้คือการเซต
ฮะ
ความรู้สึกหรือ mindset ใหม่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตช่วงท้ายสุดๆเลยแอบไปดูนิดนึงได้ไหม
ครับ
ยินดีครับ
ยินดียินดีครับ
ยินดีนะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเวลาเพชรรามาในคืนนี้หมดแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ในคืนวันศุกร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ